สัปดาห์แห่งเกมผี เอาละพิซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม Trespass อีกแล้วที่เราเคยเล่นกันแล้วก็ตอนนี้มันก็มันก็ได้เวลาสานต่อกันอีกแล้วนะก็คือเรามาเล่นกันต่อเลยหลังจากที่เราทำการหนีไอ้เจ้านั่นออกมาได้ และตอนนี้นี่เราต้องทำอะไรเนี่ยนี่ฮือ
เรายังไม่มีเป้าหมายเราต้องเดินไปเรื่อยก่อน
อ๋อเราต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนโอเคพี่ลงมาเร็วพี่
โอ้
<laughs> คอนสตันมาเลย
ลงมามาพี่มาลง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 มา ทางตรงๆมืดๆ
พอวิ่งได้โอ้
เฮียวิ่งได้ผีเร็วกว่าเดิมมันเนี่ย
นั่นแน่ถ้ามีให้วิ่งโง่ stamina หมดโคตรไวเลยคนไม่ได้เติม
โอ้แต่เขามีเติมมาโคตร extra stamina เลยว่ะ
สีแดงข้างหน้า
นั่นนั่นนั่นอะไรอ่ะ
ผีแน่ๆ
ไม่ไม่
โอ้โอ้หลอก
โอ้ยเอ้ยกระโดดมาแล้วกลับไปหาแม่มึงอ่ะ
อ๋อ
อะไร
อ๋ออ๋อนึกว่านึกว่าล้มผมเก็บไอ้นี่มาไอ้เข็มทิศ
โอ้เราเก็บเข็มที่ของป้าป้ามาได้ grandfather ปู
โอ้บอกให้เราไปเหนือ
อ๋อไปตามใจเราต้องการ
ทิศเหนือ ไม่ได้เก็บ
ถ้าเหนือไหนอ่ะ
เข็มทิศไม่เข็มทิศไม่เห็นวิ่งเลย
<laughs> เข็มทิศไม่หมุน
เข็มมันตาย
ไปบอกให้เราไปหาหมู่บ้านหาทาวป่ะ
ผมบอกให้เราขึ้นเหนือไปน่าจะตรงนี้ละมั้ง
เฮ้ยเปิดไฟได้ด้วยว่ะเย็ดเป็ด
อ๋อเนี่ย
ลั่นแสงไฟไม่ได้ช่วยเฮียเลยสว่างแค่นั้นน่ะพี่ตามมา
โอ้ แต่นี้ หัวแพะหัวหัวหัวอะไรหัวแพะหัวกวาง
หัวหอกคนเป็นแม่
<laughs>
วิ่งได้พาต่อไปกระโดดได้ปะวะ
นั่น
เชี่ยอะไรกูเข้ามาในนี้ทำไมอ่ะ
ที่
เพื่อ
ว่าแต่
แอบเลย
อะไร
ผีตัวนั้นมันยังเคาะประตูอยู่เลย
ที่แอบไม่แน่เลยผมว่า
แอบอะไรอ่ะตัวอะไร
นั่นดิมีตัวอะไรให้แอบกูว่าคงจะเป็นไอ้เหี้ยตัวนั้นแหละ ไอ้อสูรลายเมื่อกี้ที่กระโดดขึ้นมาเกาะเฮ้ยไอ้อสูรลายอสูรลายอสูรลาย
เด็กเด็กน้อย
คืออสูรต่างหากไอ้โง่อสูรลาย
ผมเห็นผมเห็นมันเป็นเด็ก
มันคืออสูรลายพวกพี่น่ะ โดนอสูรกันมาอย่างยาวนานใช่ไหมพี่ พวกเราพูด
<laughs> ตัดคอ
ไม่ใช่ตัดคอไอ้เหี้ยนี่วีบ พวกกูพูดพักกับอสูรมาอย่างยาวนาน
มันกัดกินหัวใจพวกกูอยู่
จริงๆพี่อยากจะบอกพวกพี่ก็เลือดอสูรนะ
<laughs>
ไม่เคยดูนูเบมืออสูรล่าปีศาจไหม
ไม่ไม่เคย
พี่นูเบน้อง
เฮ้ยข้างหน้าอะไร
นูเบป่ะ เปิดไฟนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกระโดดมานะ
นี่
กระโดดเลยนะจำอ่ะ
อ๋อกรงหมา
เฮียมีกง
ถ้ามากรงไก่นี่หว่า
มีกงมึงจะทำ objective ให้เข้าไปได้เยอะเกินไปเลยไอเกมเฮียนี่กวนตีนเดี๋ยวเธอ
มันบอกให้เราสำรวจนี่มันบ้านก๊อบวาง
ก็ฟางเลย
แต่ผมเห็นแสงสว่างอยู่มัน
เออพี่ว่าเราควรจะไปที่แสงสว่าง
ว่ามันเป็นตาตัวอะไรสักอย่าง
อ๋อมันมีรถอยู่ตรงนี้เราต้อง
เอ้า
นี่ไง
ซ่อม
โอ้ซ่อมรถพันนี้เนี่ย
โอ้ต้องกี่ชิ้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชิ้น
โอ้ไอรถพันนี้นะที่เราต้องซ่อมมันจะไปได้ด้วยมันสังกะสีชัด
<laughs>
ต้องหาชิ้นส่วนในเมืองแล้วนั่นอะไรฮะ นี่คืออะไร
โอ้ตาปีศาจตา มาร
Iron Gate
นี่คือ Iron Gate
อ๋อมันเป็นสะพาน
ไอเสียงที่อะไรวะ
เสียงอะไรเดินปะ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 
เฮ้ย กูว่ามันไม่ดีแน่นอนอะ
ไอตัวเด็กเนี่ยนน
ว่าเดินสีขามาปะเมื่อกี้
ให้ผม
ฮะ
ผมเห็น
เห็นอะไรเรา
เสียงมันเดินอยู่รอบตัวเราเลยอะ
เฮ้ยผมผมผมว่าบ้านตอนนี้น่าจะไอ้นี่แล้วล่ะน่าจะมีของ spawn แล้วล่ะ
มองเฮ้ย
เฮ้ยได้ไงมันเดินมาแล้วน่ะ
เฮ้ย ไอซอมไอซอมมันผ่านหน้าต่างพี่
<laughs> โอ้นี่
กดคลิกกดคลิกขวาซูมได้บุ้มคลิกขวาโอ้มันมาดับไฟมันมาดับไฟ
เฮ้ย มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน เอาที่หางมึงเหรอไอ้เชี่ยนี่
ผมเจอผมเจอที่ spark
<laughs> มันมาดับไฟบูมเมื่อกี้มันมาเป่าผู้ดับเลย
อ๋อ เอ้ยแสดงว่าเราเปิดไฟเพื่อล่อมันได้
ใช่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 
เอ้ยแต่ชีวิต
นั่น
ให้มันวิ่ง
เฮ้ยลิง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 จัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อสูรไล่อสูร
โอ้ยมัน
เอ้า
ไล่
โอ้สุดร้ายสี่มือ
<laughs>
ไ
เอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่เป็น
โอ้มันขึ้นมาไม่เป็นมันขึ้นมาไม่เป็น
โอ้ แต่แม่งกระโดดเกาะแต่กระโดดกระโดดเกาะไฟได้แต่ขึ้นมาไม่ได้เนี่ยนะ
มันโง่มันโง่
โอเคถ้างั้นเราเดินต่อ
พี่เราจะเดินต่อดีไหม
เรารอนี่ไหม
เออพี่เป็นคอยสังเกตการพี่ล่อพี่ล่ออสูรให้ฮะ
เออเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวคอยเปิดไฟให้
เฮ้ยไปเกต
เฮ้ยมันมัน
เฮ้ย โอ้ ฮึบ
มันวิ่งไปเอาพี่เหรอ
มันมันมันเดินมาดับไฟไว้เดี๋ยวเราเดินไปเปิดไฟกัน
กวนตีนเหรอ
เอาพี่พี่พี่ผมผมเจอชิ้นแรกแล้วผมเจอตัว spark แล้ว
ใช่เราเราจะกวนตีมันเราเปิดไฟแล้วเราก็หนีเห็นไหม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์นะ
นี่แบบฉลาดแล้วมันก็จะเดินมาปิดไฟดูดิ เห็นไหม
เออว่ามันเดินมาดับไฟมาแล้วเราก็ขึ้นมาบนนี้ไงขึ้น
ใช่
อ๋อ
แคร่
แล้วเราก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยสบายแล้วสบายแล้วสบายแล้ว
เฮ้ยทำเลย เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ให้
เฮ้ยมันหาย
โอ้ไม่น่ากลัวเลยเอ้ยวับ
วับได้
วับได้
วับวับได้
อันตรายมาก
พี่เปิดไฟยัง
อันตราย
เปิดไฟยัง
เปิดดู
เออกำลังจะเปิดโอ้มันเดินมากู เกมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตรงไหน
เออตรงพี่ตรงพี่ตรงที่เราอยู่แต่ตอนแรกอะ
ตรง ตรงตรงบ้านพวกพี่ตรงบ้านพวกพี่อ่ะเฮ้ยโดดได้มันโดดเมื่อกี้มันโดดมึงเห็นไหม
โอเค
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันวับไปแล้วมันวับไปแล้ว เดี๋ยวกูรีบเปิดไฟให้
ว้าวว้าวว้าวมามาตรงผม
เปิดไฟ
กูรีบเปิดไฟให้
พี่
ผม
เปิดไฟด้วยความกล้า
มันมาดับไฟตรงผม
มันมันมาพี่แล้วมันมาพี่แล้วไปเกต
โอ้
มันดับไฟแล้วอ้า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 วตายกูตาย
ไอ้เบเกตเบเกตใช้เวลาทั้งชีวิตเลยนะน้องพวกพี่นี่สุดยอดจริงๆฮะ
เอา
สองตัว
ไม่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 โอ้โอ้มันมันมันกระโดดอย่างนี้เฉยมันกระโดดเกาะหน้าต่างให้ผมตกใจเฉยผมก็นึกว่าตาย
อะไรตัวเหี้ยเนี่ย
เอามีสองตัวเหรอ
พี่เล่นใกล้ๆเล่นใกล้ๆก็พอ
เปิดไฟ
ทำสักทำสักชั่วโมงหนึ่งพี่
โอ้เอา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 
ว้า
ผมวัน
ว
<laughs>
แค่นี้ก็น่ากลัวแล้ว
เมื่อกี้ใส่ไม่ได้หมดด้วยกับตาย
ทั้งวันพี่ทั้งวัน
กล้าหาญ กล้าหาญชันชัย เปิดสองอะไรโลภมาก
พี่มึงมีเวลาไม่มาก
ไปลับลับหายลับหาย
พี่มึงมีเวลาไม่มากพี่ ทำไมชอบเล่นอย่างนี้อ่ะ
ผมเจอแค่สองชิ้นเองอะมันมันกว้างมากเลยเมืองนี้เราอาจจะต้องแยกกันหานะ
มึงตลกนะเจ๊
พวกมึงดักกูดักกูดักกูเข้ม
ไป เออกูว่าพวกมึงเอาอุปกรณ์มาใส่รถก่อนไหม
นั่นดิ
เออเอาอุปกรณ์มาใส่รถก่อนไปแล้วก็หาทีเดียวมันอาจจะปลดล็อกอะไรให้มึงนะ ไปเกตทำเครื่องไปน้องทำเครื่องไปเด็กช่างรักจริงน้อง ไปเกตทำไปน้อง
อืมได้สองอันแล้ว
โอเคทีนี้เราทีนี้เราต้องไปอีกที่หนึ่งป่ะ
โอเค ต้องหาอีกสามชิ้นต้องหาต้องหาถังน้ำมันต้องหากุญแจแล้วก็หาแบตเตอรี่
ไอ้เบเกต เฮ้ย
จริง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นมันมันเหมือนมีบ้านแถวนั้นด้วยนะเนี่ยบ้าน
มันหายไปแล้ว
อ๋อนี่ไงผมเจอแล้วมันมีบ้านอยู่หลังรถอะ
อ๋อไอพี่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 กูรออยู่ไอพี่ไอพี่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 ไอ้ไอ้ไอ้ แม่งไอ้แม่งไอ้แม่งไอ้
โอ้ดับไฟแล้ว
โอ้โอ้มีเสียงดับไฟด้วยชุบ
ไอ้ไอ้
กระโดดหน้ากูเลยกระโดดก่อนหน้ากูเลย กูมาเกิดโคตรชี้ที่โคตรชี้เลยโอ้ที่โคตรชี้เลยพวกมึงจุดเริ่มต้น
โอ้ยเดี๋ยวกุญแจ
โอ้ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
เดี๋ยวกุญแจ ขาด ขาดอีกสามชิ้นขาดอีกขาดอีกสองชิ้นขาดถังน้ำมันกับแบตเตอรี่
ไปเกตไปกับพี่ไปน้องมารับพี่ที่บ้านดิ
โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไป
โอเคโอ้
วะ หนึ่งขอยัดกุญแจใส่เข้าไป ดูหลังให้ผมดู
ชี้มันมา
เปิดไฟดิ
ไปเก็บมันมาไปเก็บมันมาไปเก็บมันมา
จริงเดี๋ยวเจียงก็มันไกลไปแล้ว
เฮ้ยชุบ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 ขึ้นขึ้นบ้านมาได้นะ ขึ้นบ้านมาแล้วมันจะหายไปโอ้พี่มาแล้วโอเค
โอ้ผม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 แอบผมแอบในบ้านอ๋อไม่ต้องขึ้นก็ได้แค่บ้านไหนก็ได้ขอให้เข้าไป หรือว่าตรงนี้ ห้องแคบ โอ้นี่ไงแบตเตอรี่
ว้าว
อืมขาดอันเดียวถังน้ำมัน
เราเหลืออะไรอีก เราเหลืออะไรถังน้ำมัน
ขาดแค่ถังน้ำมันแล้ว
ขออนุญาตตัดตรงช่วงนี้ออกไปนะครับเพราะว่าอยากจะบอกว่าถังน้ำมันแม่งไอ้เหี้ยมันเหมือนมันเหมือนมันสุ่มสปาวอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วก็ใช้เวลาในการหาจากตรงนี้นะครับนานมากก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเพราะฉะนั้นช่วงตรงนี้เนี่ยต้องขออภัยที่ไม่สามารถถ่ายให้ผู้ชมได้ดูได้นะเพราะมันน่าเบื่อจริงๆนะถังน้ำมันแม่งหาโคตรยากเลยกว่าจะเจอ โอ้ยเหี้ยไปเกตเจอแล้ว
โอ้
ไปเกตเจอถังน้ำมันแล้ว
ในที่สุด เดี๋ยวเราจากที่นี่กันแล้วพวกเรา
โอเค
ไปไปเลยไปเติมเลยผีบักผีบัก
ทำไมอ่ะ
ผีบักมันยืนค้างอยู่กับกูเลยอ่ะในเลย
What
<laughs> พี่ไปทำอะไรมัน
ไม่รู้กูยืนกูยืนหลบอยู่ตรงซอกไม้อ่ะไม่ได้เข้าบ้านแล้วมันก็มาเดินมาติดซอกไม้อ่ะกู
โอ้โห
โอ้
ตายเลย
เสร็จแล้ว
เอ้ากูออกไปยังไงอ่ะ
ขับรถ บอกว่าหาทางเปิดหาทางเปิดสะพานเหล็ก
หาทางเปิดสะพานเหล็ก เอ้าเชี่ยไม่บักเหรอกูตายแล้ว
นี่ เอาเป็นยังไงแค่สับสวิตช์ก็พอ โอ้ไม่จริงต้องรอเราต้องแอบ เราต้องรอให้สะพาน
ไอ้
เปิด
ไอ้ไอ้แม่งไอ้
หาที่แอบเร็ว
เชี่ยไม่กี้มันโผล่มาหน้ากูด้วย
ผมแอบในบ้านแล้ว พี่
เพลง
ต้องรอจนกว่าสะพานจะลง
ขึ้นรถได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องรอจนกว่าสะพานจะลง
เมื่อไหร่
เป็นโผ
จะรอไปถึงไหน
จะบอกว่าต้องเข้าไปใกล้ๆสะพานด้วยถ้างั้นก็ค่อยๆขึ้นไปเทียบ้านเลย โอ้เนี่ยเริ่มเงียบแล้วโอ้
โอ้ get in
สะพานลงแล้ว
get in the car
เข้ารถเร็วเข้าเป็นตัวอักษร
ไปไป get go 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 go
เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ด้วยเซลล์ต้องรีบเข้า
กูเข้าแล้ว กูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
พี่พิมพ์คนขับแน่ๆไปแล้วเข้าด้วย
เฮ้ย เข้าแล้ว โอ้ All player escape เย็นแค่
โอ้พวกเรา ได้ act หนึ่งผ่านแล้ว
เอาผ่านเพิ่งผ่านอ่ะ
เพิ่งผ่าน act หนึ่ง
โอ้ผ่านแล้ว
โอ้ ยังเหลือ act สอง
เบต้า
เบต้า
act สองโอ้นี่
โอ้โอ้
ที่ไหน
โอ้ที่ไหนคนเยอะมาก
โอ้ พื้นที่สาธารณะ
ที่ที่ไหน
ดูล็อบบี้ลิดดิโหห้องหนึ่งเล่นได้ห้าคนกูดูห้องหนึ่งเล่นได้สามสิบ สามสิบกูว่าผีตัวเดียววิ่งกันมุ่นไอ้เหี้ยนี่หรือคือความเจริญ ความเจริญคือตรงนี้เองนะหรือ
เพราะมีโซน วี ไอ พี ด้วย
เออ วี ไอ พี โซนเหรอ
เนี่ยโซนวี
เออเออ
ไอพี เข้าไม่ได้
พี่อาจจะเข้าได้นะเพราะพี่เป็น วี ไอ พี เอ้าลืมซื้อยังไม่ได้ซื้อทีเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ครับ โอเคไปที่เบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ Trespass ของเรานะคลิปที่สองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าสุดยอดมากเลยแต่ว่าเอออยากจะบอกว่ามันยังมีอีก part หนึ่งนะนะเป็น Act สองที่เขาเพิ่งอัปเดตมาแล้วก็เออเห็นฝรั่งมันคุยคุยกันว่า part part ต่อไปนี่น่ากลัวมากเลยนะจริงๆนะ เออ
ยังไม่พออีกเหรอ
เออยังไม่พออีกเลยบ้าก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครแบบบูมพิซิและเบเกตต้องขอบคุณขอบใจกับแต่ thank you นะจุดนี้เลยครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปหรือก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือ channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย
บาย